เอาละครับ สวัสดีครับ นักผจญภัยแห่งเกาะท้องฟ้าครับ อ่ะ วันนี้มาตามที่มีคนขอนะในคลิปที่ผมเปิดกาชา แล้วมันได้ตัวนี้พอดี อ่ะ นี่ตัวที่จะรีวิวนะครับ เพนจี้ เพนจี้ หรือเพนกี้นั่นเองนะฮะ ก็ให้เสียงพากย์โดยคุณเรนะอุเอดะนะครับ คือเขาพากย์หลายเกมแหละ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวเป็นถ้าเอ่ยชื่อเกมอ่ะเราก็รู้กัน แต่ว่าถ้าจะให้เอ่ยชื่อตัวละครมันก็นึกไม่ออกนะ อย่างใน Idol Master ก็พากย์เป็นอุมิโคซากะซึ่งก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นใคร เพราะผมก็ไม่ได้เล่นไอมาสนะฮะ หรืออซูเรนซึ่งผมก็เล่นไปบ้างนะฮะ แต่ตัวละครบางตัวเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวไหนนะ ก็พวกโคสเตอร์ เอมิลเบอร์เทนอิซุโมะอะไรประเภทนี้ครับ อาร์คไนท์ก็โรซาซิโนอาริสเนี่ยคือชื่อเกมที่ผมบอกมา คือถ้าเป็นคนเล่นอ่ะ มันก็อ๋อ มันคือเกมนี้นะ ถ้าจะเอาแบบ peak สุดตอนเนี้ยที่รู้สึกว่า hype มากนะ ก็คือ Genshin Impact เขาก็พากย์เป็นกันยิว กันริว และกันริวแล้วกัน กันยูมันอ่านแบบกระดากปาก <laughs> เรียกกันริวแล้วกันนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค มาดูที่ตัวละครกันดีกว่านะฮะ กับ เพนจี้ เป็น human นะครับ เป็น human แล้วก็อันนี้เหมือนมันจะอัปเกรดจากตัวเวอร์ชัน SR มา คือ SR มันจะโผล่มาเป็นตุ๊กตาเพนกวิน อันนี้ก็คือเป็นเพนกวินที่ยัดเข้าไปใน mobile suit อีกรอบหนึ่ง คือถ้ามันมีตัว Grand หรือมีตัวอะไรมากกว่านี้ มันน่าจะเอาไอ้ตัวนี้ไปยัดลงอีกตัวหนึ่งนะ เป็นควบคุม4ต่อประเภทนั้นนะครับ เป็น Attacker Attack แบบสมชื่อจริงๆนะฮะ แล้วก็ได้แค่4ดาว เปอร์เซ็นต์กันได้5ดาว ผมว่าค่อนข้างที่จะยากนะ ค่อนข้างที่จะยากกับ ability ของมันแล้วนะครับ <coughs> ถนัดหมัดกับปืนนะฮะ อ่ะ มาดูจุดเด่น จุดเด่นตัวนี้ อ่ะ ให้คนคอนเซปต์ไว้ก่อนเลยว่ามันคือระเบิดเวลา ระเบิดเวลาแบบเต็มที่นะครับ ก็คือว่า โอกิของมันเนี่ยมันจะแรงมากนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมี buff pen อยู่ในตัวนะ PEN pen energy อะไรประเภทนั้นนะครับ ซึ่งถ้ามีติดอยู่กับตัวมันจะแรงมาก แล้วเริ่มต้นมา สตาร์ทมามันจะให้10 ให้มา10 pen นะครับ แล้วพอมันคนรู้สึกมันใช้10 pen ปุ๊บ มันจะโอกิได้แรงมากๆนะครับ มาดู skill กันนะครับ skill แรกก็ ฟื้นฟู 10 pen นะครับ ใช้ได้ภายใน 3 turn แรกนะครับ แล้วก็ recast ไม่ได้นะ หมายความว่าไอตัวเนี้ยจะมีได้สูงสุด 20 pen นะฮะ ก็คือ การที่โผล่มาใน turn แรกมี 10 pen ใช้หมด แล้วก็ restore อีก 10 pen นะครับ อันนี้มีได้สูงสุดก็คือนั่นแหละ 10 pen 2 ครั้งนะฮะ รวมๆมา 20 นั่นแหละนะครับ อ่ะ ส่วน skill ที่ 2 นะครับ ก็ Hit Defense อันนี้ค่อนข้างจะดีตรงที่ว่ามันไม่ stack กับ ไอตัว MM นะ อันนี้เป็น debuff แยกนะครับ 5 turn ค่อนข้างที่จะนานอยู่ cooldown 5 turn ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเจ๋ง คือมันกดใช้ได้เลย 5 turn cooldown กดมาได้ใช้ใหม่นะครับ แต่ทีนี้ มันเป็นระเบิดเวลานะครับ เดี๋ยวมาอธิบายกันว่ามันดีแต่มันไม่ดีตรงไหนนะ ส่วน skill ที่ 3 นะครับ ก็คือใช้ pen ที่มีทั้งหมดมาโจมตีโดยไม่เสีย pen โดยไม่เสีย turn นะครับนั่นหมายความว่าใน turn นั้นนะคุณสามารถ ให้ตัวนี้ตี pen ตี pen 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 ตีไปเรื่อยๆนะครับนะ skill มัน Pengy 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 เนี่ยมันก็น่าจะแบบมาโอราโอราโอราประมาณนั้นนะครับ ก็คือใช้ได้เรื่อยๆนะฮะจนกว่า pen จะหมดไป ก็เริ่มต้นมาก็ให้มา10 pen ก็กดได้ใช้ได้ประมาณ 5 ครั้ง นะ อ่ะมาดู support skill นะครับ เสีย1 pen ทุกครั้งที่น้องมา attack แล้วเกิดว่ามี pen อยู่เนี่ย จะเป็น triple attack นะครับ แล้วก็ได้ burst effect ด้วย เอ้ยได้ earth damage นะ ก็เป็น echo เสริมเข้าไปอีกหนึ่งแถวนะ ถ้ามี pen อยู่นะ ถ้าไม่มี pen ก็ไม่ได้ติดเอฟเฟกตัวนี้นะ ไม่ติดเลย แต่ว่ามันตีได้ มันตีได้ต่อให้ไม่มี pen ก็ตีได้นะครับนะ ทีนี้ระเบิดเวลาที่แท้จริงนะครับ มาอยู่ที่ support ที่2นะฮะ ก็คือว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่มี pen เนี่ย มันจะเริ่ม เขาดาวนะครับ นะ ก็ ถ้ามัน count down ตอน turn ที่ pen มันศูนย์นะผมจะไม่น่าจะประมาณ4 turn นะครับ น่าจะประมาณ4 turn ก็คือว่าไอ้ pen เนี่ยมันจะระเบิดเวลา <laughs> ระเบิดตัวเองทิ้งไปนะครับ ก็คือใช้ไปแล้วมันก็ตุ้มทันทีนะครับ ตุ้มทันที น่าจะ3 turn countdown 3 turn countdown ก็คือ turn ที่4อ่ะ หรือ turn ที่3แหละ มันก็ระเบิดตัวเองนะครับ ไอ้ skill เนี้ยมันถึงให้มาแบบภายใน3 turn อ่ะ คุณต้องใช้เว้ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช้อ่ะ มันก็นับปุ๊บ3 turn แล้วก็ระเบิดเวลาตุ้ม แต่ก่อนจะตายอ่ะ มันจะทิ้ง100%ไว้ cap อยู่ที่ประมาณล้านกว่านะครับ แล้วไอ้ตัวเนี้ยเหมาะกับ OTK มากๆ เอามาทำ one turn kill นะครับ แล้วก็เอามาเล่นกับทีมสาย burst พวกสายกระโดดแจมอ่ะ ใส่แล้วเต็มที่เลยเป็น เพราะว่าเราไม่กะตีนานอยู่แล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ไปอ่ะ เราเริ่มมา10 pen ถูกไหม แล้วก็กระโดดถีบไป มันก็หายไป10 pen ใน turn ที่3อ่ะ เราต้องกดท่านี้เว้ย ถ้าเราไม่กดท่าเนี้ย มันก็จะบึ้มตัวเองตายไปใน turn นั้นทันทีเลย ถ้าเรากดไปแล้วแบบเราทำ combo มาดี หรือว่าเราเก็บ gauge มาดี turn ที่3อ่ะ เราก็พร้อมที่ให้ pen กระโดดถีบได้ใหม่ แล้วก็หมด10ใหม่แล้วก็ <laughs> เขาดาวแล้วก็ตูมไป คือไม่ว่ายังไง pen มันก็ตาย ถ้าเกิดว่าคุณใช้โอกินะ ถ้าเกิดไม่ใช้โอกิก็มีเวลา 20 turn นะครับ ถ้าไม่กดท่านี้ด้วย ไม่กดท่า3ด้วยก็ลองดูแล้วกัน คือตัวนี้มันไม่เหมาะกับ raid สั้นแน่นอนนะครับ ไม่เหมาะกับ raid สั้นแน่นอน ไม่เหมาะสุดๆเลย นั่นแล้วทีมที่ผมจะเอามาลงก็เป็นทีม one turn kill เป็นทีมโอกิ raid สั้นที่ผมใช้เพนแล้วรู้สึกว่าสบายที่สุดนะ ก็เป็นรีเวซันแบบ impossible นะฮะ หรือว่าจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะ เป็นไมคิล่าแบบธรรมดานะครับ ไอ้นี่ก็ค่าพอกันนะ ก็เดี๋ยวตีเลยก็ได้มา แน่นอนอยู่แล้วเราไปใส่ burst ไวๆนะครับ ดังนั้นแล้วก็ ยืมหงหลงไปนะครับ แล้วก็ ทีมก็ตามนี้นะฮะซิกฟรีดเนี่ยใส่ไว้ในกรณีที่ว่าเพนมันระเบิดตัวเอง เอาซิกฟรีดออกมาแบบดูเก็บบอส แล้วก็พอโมกิกันต่อนะครับ ลุย โอเค เทคนิคการตีไอตัวนี้ก็ ทำ debuff ไปก่อน พอทำ debuff ไปแล้วเนี่ย ถ้าตัวฮาโลมี debuff อะใน turn ต่อมา มันก็จะไอตัวเนี้ยมันจะไม่ตี มันจะพยายามแบบเคลียร์หา debuff ฮาโลให้กับมันนะครับ ก็โอเค จิน อัดไป เพนจับ ลดเกาะให้กับตัวหลังนะครับ แล้วก็ออกโต ดูเก็บมาเลย ดูเกตกระจายเกตกดท่า แล้วผมจะกดไอ้นี่ก่อนนะ กดพี่ก้ามก่อนใน turn แรกนะครับ ไป damage ออก turn แรกมันจะแรงมาก เพราะเรามี 10 เพนนะครับ ต่อให้ยืมหงลงมาแล้วก็ตาม 4.1 เห็นปะมันจะรี ปุ๊บ นับถอยหลังละ3แบบพร้อมจะระเบิดแล้วนะจ๊ะอะไรประเภทนั้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผม ทำดีแล้วก็ ทำ debuff ที่ฮาโลต่อนะครับ นะ จังหวะนี้ลุงจินอัดไปเลยจ้า
道照らしテント。
นับถอยหลังแล้วนับถอยหลัง เราระเบิดเวลา
それがしも後に続こう。
ก็ให้จินอีกรอบหนึ่ง
不当不屈の精神で立ち向かうとし観念するがいい。あまた石をうがつ。道照らしてと。
อ่ะ turn นี้ <laughs> เนี่ยรับไฟหลังหนึ่ง
それがしが先陣を切ろう。
ท่านี้มันจะวนมาพอดีนะ ซึ่งนะอย่างที่ผมบอกไว้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัว one turn kill นะครับ ก็คือกดปุ๊บมาแล้วเราก็กระโดดถีบอีกรอบอ่ะเดี๋ยวเปิด charge animation ใส่ด้วย
我、正道を貫かん。飯照らしてと。面白い。シャー中央連
เดี๋ยวก็ลองมันตายนับถอยหลังมาอีกรอบหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยต่อให้เราใช้คิรินอ่ะมันก็
遠からん者はおとなしい。近からよって目にも見えよ。
ไม่ช่วยอะไร เพราะว่าท่าหนึ่งมัน recast ไม่ได้นะครับ ท่านี้ก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีเพนนะฮะ เห็นไหมใช้ไม่ได้ ไม่มีเพน นับถอยหลังไป
強打を切り捨て、安心を殺し。ほっほっさげとなれ。これでこそ戦よ。
อันนี้ยังไม่ปล่อยนะ ปล่อยเลยก็ได้มั้ง
備えといくか。この世見果てぬ境地へ。いざ参らん。
คือถ้า turn หน้ามันก็ chain 4พอดี แต่ว่าเพนมันจะไม่ได้ buff 10 เพนเหมือนเดิมอ่ะ ระเบิดเวลา <laughs> ตุ้ม ตะกี้มันฮิว2 ล้านกว่า เพราะว่ามันติดไอ้นี่นะ ติดอาซูสไปคือถ้าไม่ติดอาซูสไปไอ้สองตรงนี้ก็โดน2 ล้านกว่านะครับ ก็เคลียร์ซะใช้แห้งแมงเคลียร์ไปอาซูสไป ก็เอาซิกเฟสมานั่งเล่นต่อ
なめられたものだな。やる押し切る。
จริงๆ เอาซิกไปดูดไอ้นี่ก็ได้นะดูดเกตตัวนี้ ไม่เป็นไรมันก็ตายหาพอดี
遠からん者は音に聞け。
ซึ่งถ้าเวลาเล่นจริงๆอ่ะ ก็แนะนำให้มาเล่นตอนที่เป็น strike time
この勝利は次の戦いの礎となる。
ให้มาเล่นตอนที่เป็น strike time เพราะว่าถ้าเป็น strike time อ่ะ มันจะ manage ง่ายกว่านี้ตรงที่ว่า คุณไม่ต้องมานั่งกด ที่ก้ามใน turn แรก เก็บกล้ามไว้กด combo turn ต่อๆไปได้ เพราะว่า turn แรกมาเราเกจเต็ม 100%อยู่แล้ว นะแต่อันนี้คือแบบมันนอก strike time แล้ว อ่ะ ประมาณนี้เพนจี้ก็ จริงๆมันตีเดี่ยวก็ตีได้นะ มันตีเดี่ยวก็ตีได้ก็คือตีฟรีอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าน่าเอามา burst โอกิมากกว่าว่ะเพราะว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเลยก็โผล่มาเกต 100%กระโดดถีบ10เพนไปเลย อ่ะ EMP ตอนนี้ผมไม่ได้เก็บเลเวลไม่ได้ EMP อะไร ก็ Awakening ผมปลดไปแค่4เพราะว่า4เลเวล4อ่ะมันจะได้ charge attack นะครับ ก็ใส่นะครับไอเนี่ยใส่ให้เต็ม อันนี้ใส่ให้เต็มใส่ให้เต็ม นะฮะก็1 2 3นั่นแหละประมาณนั้นที่เหลือไปลง critical ก็ได้ลง damage cap ก็ได้ใครใส่แหวนถ้ายัด attack อะไรให้เต็มที่นะครับ เพราะว่ามัน <laughs> มีคนใส่เพราะว่าแหวนเพนจี้ มันไอ้นี่อยู่แล้วอ่ะ มันพร้อมตายเสมอ3 turn ก็แบบระเบิดเวลา ประมาณนี้คลิปนี้น่าจะสั้นหน่อยว่าตัวละครมัน concept แบบ concept สั้นนะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไป ถ้าฟิตจะเอาหมา5ดาวมา รีวิวกัน ตอนนี้แบบโอ้ผมรอให้ของมันตกมากเลยของมังกรน้ำเนี่ย ยังไม่ตกนะครับ ก็เดี๋ยว รีบปั๊มให้มันตกทำพูให้เสร็จแล้วก็เอาหมา5ดาวมารีวิวเต็มที่นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ